อะไรที่มันยากเกินไป เราจะทำมันไปทำไม ทำแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องอินดี้ เกษตรอีซี่ Easy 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 โอ้ easy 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 เกษตรอีซี่
สวัสดีครับ อยู่กับผมเป้อารักษ์ในรายการเกษตรอีซี่ที่ไม่ต้องอินดี้คุณก็ทำได้ รายการที่จะบอกเคล็ดลับ และก็สูตรสำเร็จจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเกษตร แบบไม่มีกั๊กจนทำให้คุณผู้ชมที่ดูเนี่ยสามารถนำไปศึกษาต่อและพัฒนาเป็นอาชีพ มีรายได้เลี้ยงตัวเองกันได้เลยทีเดียว และวันนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับอำเภอที่มีพืชเศรษฐกิจคุ้นปากคนไทยเรามาก ซึ่งก็คือมะพร้าวบ้านแพ้ว มะพร้าวบ้านแพ้วนี่เขาว่ากันว่ามันหอมหวานน้ำตาเรียกพี่เลย วันนี้เราจะไปดูกันครับว่าเขาทำยังไงเขาปลูกยังไง มัน easy แค่ไหน ในการปลูกมะพร้าวบ้านแพ้วให้มันหอมหวานในระบบอินทรีย์ นอกจากหอมหวานแล้วยังปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย กับคุณเดี่ยวเกษตรอีซี่ของเราในวันนี้ครับผม พี่เดี่ยวหรือเปล่าครับพี่เดี่ยวสวัสดีครับ
ใช่ครับสวัสดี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 ครับ <laughs> ครับ
เออเออสวัสดีครับครับใช่ใช่ใช่ครับพี่เดี่ยวสวัสดีครับเออแต่ว่าอันนี้อันนี้เออ
อันนี้ตะขอสอยมะพร้าวครับ
โอเคไม่ไม่คมใช่ไหมครับ
ก็นิดนึงครับ
เอาละฮะอย่างนั้นผมถือให้แล้วกัน
อ่าครับ <chuckles>
<laughs> พี่เดี่ยวสวัสดีครับผมเป้อารักษ์จากรายการเกษตรอีซี่ครับผมที่บอกว่าจะมาสอบถามเรื่องของการปลูกมะพร้าวบ้านแพ้วของพี่เดี่ยว
ครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ ครับ
พี่เดี่ยวเริ่มต้นมาได้ยังไงครับผม
ก็ทำอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในสวนนะครับแล้วทีนี้แบบว่าใจรักอะครับแล้วก็ทีนี้พอดีมาปลูกมะพร้าวน้ำหอมคุณพ่อคุณแม่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เอาไปขายแล้วทีนี้ก็มีรายได้กลับมาในสวนโดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเราก็เห็นถึงช่องทางของการจำหน่ายของมะพร้าวน้ำหอมเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยที่บ้านแพ้วเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อืม มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ก็อันดับแรกก็คือสายพันธุ์นะครับเป็นสายพันธุ์หอมใบเตย
อ่าฮะ หอมใบเตย
ใช่เป็นพันธุ์ก้นจีบของบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ก้นจีบหน้าตาเป็นยังไงอะ
ก้นจีบก็คือลักษณะก็คือเนี่ยครับจะเป็นลักษณะ ตูดจีบอย่างเงี้ยครับเป็นแหลมๆเลยครับ
อ๋อตูดแหลมๆลงมา
ใช่ใช่แบบแบบเนี้ยครับ
ครับครับครับ
อ่าอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยก้นจีบครับ
อ่าฮะ นี่คือพิเศษของบ้านแพ้ว
ใช่แล้วก็ดินดินของบ้านแพ้วเป็นเอกลักษณ์ครับเป็นดินรักจืดรักเค็มเป็นดินเหนียวดินดำในโซนของบ้านแพ้วเนี่ยธาตุอาหารเนี่ยครบรวมสมบูรณ์
อ่าฮะ อืม
ทำให้เอาพันธุ์และพื้นที่ของบ้านแพ้วมาปลูกรวมกัน
อืม
กลิ่นรสชาติเนื้อ หวานหอมนุ่มกำลังดีทำให้
พิเศษจริงๆและความพิเศษของสวนพี่ล่ะครับ
พิเศษกว่าพื้นที่อื่นครับ ส่วนเราก็คือเราจะเน้นการใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ใช้พวกสารชีวพันธุ์
อืม สรุปก็คือว่าพยายามให้มันอินทรีย์มากที่สุด
ใช่ครับพื้นที่ก็แปลงนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดฆ่าแมลงนี้เราก็ในดินเนี่ยยาฆ่าหญ้าเราก็ไม่ได้ใช้ครับ
พี่เดี่ยวครับ มะพร้าวนี่มันปลูกยากไหมครับ
โอ้มะพร้าวนี่ปลูกไม่ยากมากนะครับถ้าถ้าปลูกมะพร้าวไม่ได้อย่างอื่นก็ไม่ต้องไปทำอะไรกินแล้วครับ <laughs>
สรุปคือว่า
คือมันมันมันง่ายมากครับแต่ว่าอยู่กับพื้นที่แล้วก็สายพันธุ์
อ่าฮะ อ๋อ
ของมะพร้าวน้ำหอมที่ รสชาติกลิ่นสัมผัสมันจะได้ให้เหมือนบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
โอ้ยอย่างนี้ขออนุญาตไปเรียนรู้วิธีการแล้วกันนะครับ
ได้ครับยินดีครับผม
รบกวนด้วยครับพี่เดี่ยวเดี๋ยวรบกวนให้เดี๋ยวคืนยกคืนยกคืน
ครับ <laughs> โอเคโอเคครับไปครับ
สวัสดีครับ
ครับไปครับไปครับครับ
เจอครับเจอครับ เราจะมาหาแม่พันธุ์
ใช่ครับไปครับเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่พันธุ์ครับ
ต้นแม่พันธุ์นี่คือต้นที่ยังไงครับต้องต้องไปเอาลงมาเลย
ก็ต้องมีอายุสิบปีขึ้นไปเราถึงจะทำทำพันธุ์ได้ครับ
อ๋อสิบปีขึ้นไป
ใช่ครับแล้วก็ต้องเก็บอ่าต้นพันธุ์เนี่ยให้ลูกเขาอะให้มันออกเป็นสีน้ำตาลนะครับถึงจะเอามาทำพันธุ์ได้ครับ
ต้องรอให้ลูกที่อยู่บนต้นเป็นสีน้ำตาลก่อน
ใช่ อันดับแรกคือต้นเนี่ยต้องมีอายุสิบปีขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ของก้นจีบของบ้านแพ้วนะครับแล้วก็
อือฮึ
จากลูกเขาที่จะติดดอกนะครับ
ครับ
จนมาเป็นสีน้ำตาลเนี่ย
ครับ
หนึ่งปีครับตั้งแต่ดอกบานจนถึงเก็บเอามาทำพันธุ์ได้หนึ่งปีถึงจะมาเก็บพันธุ์ได้
อ้าวแล้วถ้าเกิดเก็บไปกินได้นี่นานเท่าไหร่
ถ้าจากติดดอกมาถึงเก็บมามากินได้เนี่ยหกเดือนครับถ้านับไปเลยว่าถ้าดอกเนี้ยบาน
อ่า กิน อ๋อ อืม
นับไปเลยว่าอีกหกเดือนเราจะได้กิน
ครับ
ดอกเนี้ยที่เป็นลูกครับ
แต่ถ้าจะมาขยายพันธุ์
ต้องบวกไปอีกหกเดือน
โอ
จากที่เราจะกินครับ
้ ครับและ
ก็จะได้สายพันธุ์ที่เราสามารถที่จะมาเพาะเป็นงอกเป็นต้นพันธุ์ได้
นี้ป่ะครับดึงลงมาครับ
อ่ะดึงทีละลูกง่ายๆดึงทีละลูกไปครับ
อ๋อ ดึงทีละลูกดีกว่า
อ่าครับ อ่า
อ๋อ
เนี่ยครับ
สักครู่นะครับ โทษนะครับน่ากลัวจริงๆเย
อ่าครับ เนี่ย
้
โอเคเนี่ยครับเราก็ได้ แม่พันธุ์คือต้นลูกที่จะเอาไปเพาะพันธุ์ได้ก็เป็นลูกเนี้ยครับเสร็จแล้วเราก็ จะเอาเรือนะมาเก็บ
อืมเราเก็บทางเรือ
เก็บ ใช่เก็บทางเรือแล้วเราก็รวบรวมไปในสถานที่ที่เราจะเพาะพันธุ์อีกที่หนึ่งครับ
ครับผมเพิ่งเก็บแบบนี้แหละครับ แล้วก็โยนเข้าไปอย่างงี้เหรอพี่
อ่าครับ
คือแล้วถ้าเกิดเขาโยนเข้าไปเลยทีเดียวไม่ได้ไม่ได้เหรอ
ได้ครับ
อ้าว
แล้วพี่ก็
<laughs>
<laughs> เนี่ยครับลูกแบบนี้ครับที่เราจะใช้ได้
เป็นยังไงแล้วทำยังไงมันเป็นยังไง
อันดับแรกเราคัดก่อนว่าลูกไหนคอนไม่คอน
คอนคือ
มันจะมีน้ำข้างในก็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 
ลูกตอนที่เป็นตอนที่เป็นตัว ลูกอ่อนมันไม่ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีคอนครับ
อืม
อ่าครับ อันนี้เราเขาเริ่มดึงน้ำของเขาเนี่ยมาใช้สะสมเพื่อเตรียมที่จะเป็นต้นงอก
อืม
น้ำก็เลยหายไป
อ่าแล้ววิธีการทำต้นพันธุ์ที่เห็นปลูกขึ้นมาเป็นต้นเตี้ยๆที่ทำยังไงครับ
ต้นพันธุ์ ก็อันดับแรกเราก็ดูลูกก่อนนะครับว่าเราจะวางท่าไหนนะครับ
ครับ
อันนี้ด้านนี้เสมอนะครับเราที่จะวางกับพื้นอย่างนี้นะครับ
ครับ อ่า
เราก็ต้อง ปาดด้านบนนะครับ
อืม
ก็สี่สิบห้าองศานะครับเราก็ถือลูกนี้สี่สิบห้าองศา แล้วก็ ทำไปครับ อ่าแค่นี้ครับเพื่อให้เพื่อให้ความชื้นน่ะลงไปในลูกครับ
อืม อืม
เปอร์เซ็นต์การงอก เปอร์เซ็นต์การงอกจะดีกว่าที่เราเอาลูก
เปล่า
แบบนี้ไปวางเพราะว่าน้ำเวลาเรารดน้ำเนี่ยครับ
ๆครับ
น้ำสามารถที่จะลงไป อยู่ในลูกมะพร้าวเนี่ยเปอร์เซ็นต์การงอกจะดีขึ้นกว่าที่เราจะเอาลูกไปวางอันนี้อันนี้ถ้าเทียบนะครับ
ครับ
อันเนี้ยกับลูกนี้นะครับ
ครับ
ลูกเนี้ยจะทรงยาวเห็นไหมครับจะทรงยาวแต่ลูกเนี้ยจะเป็นทรงแป้นๆ
ครับ ครับ อ่ะครับ
กลมๆ ลูกเนี้ย เสียใช้ไม่ได้
อ้าวทำไมครับ
การการการคัดหมายถึงว่าเราก่อนเราคัดมาเราก็คัดก่อนอันเนี้ยจะเสียอันนี้จะดีแล้วถึงจะเอาลูกดีมาปาด
ครับ ดูยังไงอะครับ
เนี่ยครับดูทรงนะครับ
ต้องกลมๆถ้ายาวนี้ไม่ได้ละ
ใช่อันนี้กลมอันนี้จะยาวเนี่ยนะครับ ใช่ถ้ายาวเนี่ยลูกเนี้ยจะไม่สมบูรณ์ให้เพาะยังไงก็ไม่งอกครับ
แล้วถ้าเกิดแล้วมันมันจะงอกทุกลูกไหมครับไม่
เปอร์เซ็นต์การงอกของเราถ้าร้อยลูกเนี่ยเปอร์เซ็นต์การงอกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าของการเพาะในแต่ละรอบครับ
อืมอย่างนั้นอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เราก็ทิ้ง
อ่า ใช่อันนี้เราก็ไม่เอามาทำพันธุ์ครับ
แล้วเอาไปทำอะไรดีครับ
อันนี้ก็ไปตกแต่งตามร้านอะไรก็ได้ครับ
อืมทิ้งมันไปทิ้งเลย
อ่า อ่า <laughs> นี่สายพันธุ์ไม่ดีครับอย่าไปเอาอย่าไปเอามาเพาะพันธุ์ครับอ่าลองครับ
อ๋อโอเค
ให้เป็นสี่ห้าองศาเอาให้สวยเหมือนผมเนี่ยนะครับเนี่ย
ฮะ
เนี่ยครับ
นี่นะครับมันจะ
อ่าด้านวางก็คือด้านนี้ครับอ่า
ด้านวางคือด้านนี้อันนี้
แล้วก็ปาดด้านบนนะครับ
ลุยเลยนะปาดนะ
อ่าปาดเลยครับ อ่า
อืมยังไม่เข้าอ่ะ
อันนี้มีดผมคมนะครับทำไมมันดูเหมือนทื่อไงครับ
<laughs>
รู้คนไม่มีแรงครับ
ไม่กล้าพี่กลัวฝัดนิ้วเข้าไปด้วย
ไม่เป็นไรครับไม่มันไม่เจ็บครับฟันมันแรงๆนะครับ ดูแล้วน่าจะไม่งอกครับถ้าท่านี้ครับ
<laughs> ต้องลงอีกทีได้ไหมครับ
<laughs> เอาให้เฉียงเฉียงสี่สิบห้าองศาครับกดไปทางด้านขั้วมาหน่อยครับ อ่าไปให้ไปหา จรดชนขั้วด้านเนี้ยครับเนี่ยครับ
อ๋อให้โดนชั่วขั้วเลยนะฮะ
อ่าครับผม แต่ไม่ถึงกะลานะครับ อ่าใช่
อ่า
ครับประมาณนี้ครับถ้าเนี้ยถ้านี้นะครับเราอันนี้เกือบเขียนกะลาครับแต่ว่าถ้าเกิดทำจริงๆอ่ะอย่าให้เห็นถึงกะลาครับ
ครับ อ๋อ
อ่าครับผม มันก็จะมันก็จะจะดีครับการการความชื้นเนี่ยเขาจะเข้าลูกครับแต่พอถ้าเกิดว่าตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะแห้งตรงนี้มันจะแห้งทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกอ่ะ
อืม
ช้ากว่า
พอได้เสร็จแล้วนะครับเอาไปทำอะไรต่อครับ
ที่เราก็จะเอาไปไปเลี้ยงแล้วก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยคลุม
อ่าฮะ
แล้วก็ประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยต้นเขาก็จะงอกออกมา
อันนี้คือจุดที่เราบอกว่าเอาลูกที่สับเนี่ย ลูกที่ฝานแล้วเนี่ยมาวางไว้เอาขุยมะพร้าวกบ
ใช่ครับ
นานเท่าไหร่จนต้นขนาดนี้ครับเนี่ย
ต้นนี้ต้นนี้หกเดือนครับ
หกเดือน
ใช่ครับแต่เริ่มปลูกได้เนี่ยก็คือสี่เดือนเนี่ยก็เริ่มปลูกได้ครับก็อยู่ประมาณสามใบครับอาครับ
อืมสามหมายความว่าเราวางไว้เฉยๆแล้วก็เอาขุยมะพร้าวโปะ
ใช่เนี่ยก็ขุยมะพร้าวตามร้านวัสดุหรือว่าร้านต้นไม้ที่เพาะชำนะครับอย่างเงี้ย
ให้ให้
อาเนี่ยครับ
ให้ซื้อให้แล้วก็รดน้ำให้มัน
ใช่รดน้ำมันชื้นครับเนี่ยครับ
ชื้น
เขาก็เราก็จะคลุมอย่างงี้
ครับ
เนี่ยบริเวณที่เราปาดกันไว้เงี้ยเขาจะงอกมาบริเวณเนี้ยครับเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อออกมาอันนี้คือแบบที่สมบูรณ์
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยคือสามารถที่จะไปปลูกได้เวลาเลือกพันธุ์เราก็ดูเนี่ยครับต้นพันธุ์ลักษณะแบบเนี้ยครับจะเป็นต้นพันธุ์ที่แข็งแรงพร้อมที่จะไปไปปลูกได้ครับ
เอาไปปลูกต่อได้แล้ว โอเคครับพอเราได้อย่างนี้มาปุ๊บเราก็ยกไปเลย
ใช่ยกไปที่จะไปปลูกได้เลยครับ
ตอนนี้เราเอาต้นแม่พันธุ์มาแล้วนะครับคือแต่ละต้นเนี่ยมันต้องห่างกันเท่าไหร่ครับ
ก็ระหว่างระหว่างต้นกับต้นเนี่ยครับก็คือหกคูณหกเมตรอะครับ
หกคูณหกออกเมตร
ใช่ครับผม
กำลังจะเล่นมุกเลยหกคูณหกนิ้ว
อ๋อ <chuckles> มันก็ถ้าถ้าถ้าใกล้กว่านั้นก็มันจะไม่ดกครับถ้าห่างเกินไปก็เปลืองเนื้อที่ครับ
อืม โอเคครับเราลองขุดกันเลย
ครับผม อาก็เริ่มปลูกก็คือระยะปลูกนะครับก็อันนี้หกคูณหกเนี่ยครับดินดินก็จะเป็นอย่างเงี้ยร่วนจะร่วนซุยแบบเนี้ย
ครับ เดี๋ยว ผมลุยต่อเลยนะ นั่นไงไปไกลเลย
ถ้าในวางในพื้นที่พื้นที่ที่เวลาเราปลูกนะครับ
ครับ
เราก็จะวางถ้าสมมุติว่าเราหันเราหันต้นเนี่ยไปทางทิศตะวันออก
ครับ
ต้นที่เราปลูกเราก็หันไปทางตะวันออกทั้งแปลงครับ
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราสอยทลายมะพร้าวเนี่ยเราจะดูง่ายเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราปลูกด้านนี้
ครับ
ทลายเขาออกทางด้านนี้
ครับ
ทุกต้นในแปลงจะออกทลายนี้เหมือนกันหมด
อ๋อ
อ่าครับผมอ่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบเอาปุ๋ยคอกเนี่ยมารองก้นหลุมแต่ปุ๋ยคอกเนี่ยที่เอามาใส่เนี่ยต้องเป็นปุ๋ยที่หมักแล้ว
ครับ อ๋อ อืม
หรือเก็บไว้ข้ามปี พวก
อืม
ก๊าซเนี่ยเขาจะคายความร้อนออกหมดแล้ว
ครับ
คนเอาเอาปุ๋ยคอกมาใส่ปุ๊บแล้วไปปลูกแล้วคลุมรดน้ำก๊าซออกมาต้นมะพร้าวตาย
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเพราะว่าบางคนก็แบบอยากจะให้ต้นเขาว่าโตเร็วแต่เอาปุ๋ยคอกมาใส่ก็เลยทำอันนั้นคือผลเสียไม่ดีเราก็
ครับ อืม
ถ้าจะใช้ก็ใช้แบบปุ๋ยคอกที่หมักข้ามปี
อืม
อ่าครับ แล้วก็
แห้งมาแล้วแหละ
ใช่
แล้วกบเลย
แล้วกบกบไปไงครับ ครับแค่นี้ครับแล้วก็รดน้ำ
ก็
ทีนี้ราก
รดน้ำก็ปกติต่อต่อวันนี่ก็รดน้ำเท่าไหร่อ่ะ
ก็เฉลี่ยแล้วก็คือประมาณสามวันครั้งครับเราจะใช้เรือแล้วก็รดน้ำคำซ้ายขวาน้ำก็จะขึ้นมา
อืม เดินไปเดินมาเราก็เจอถังดำนะครับผม เป็นการประดับสวนหรือว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นสารฟีโรโมนครับ เป็นกลิ่นของที่ด้วงครับ เขาจะชอบครับ มันก็เราทีนี้เราทำกับดักไว้ เพื่อให้แมลงศัตรูก็คือด้วงเนี่ยครับ
ครับ ครับ
จะมาหากลิ่นฟีโรโมนก็คือตรงสีส้มๆเนี่ยครับ
ครับ ครับครับ
แล้วเขาก็จะชน แล้วก็จะตกไปในกระป๋อง
แล้วเขาก็จะขึ้นมาไม่ได้
ขึ้นมาไม่ได้ครับ เพราะว่าด้วงเนี่ยเวลาเขาจะขึ้นเนี่ย
แต่
เขาต้องใช้รันเวย์ที่เยอะครับ
อ๋อ
เขาจะบินเนี่ยเขาจะบินอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ
เขาไม่ไม่เคยบินบินขึ้นอย่างนี้ครับ
อ๋อ ไม่ใช่ฮอเขาเป็นเขาเป็นเครื่องบิน
ใช่เขาก็บินชนอยู่ในกระป๋องก็ยังขึ้นไม่ได้
อ๋อ
เขาก็ตายไปอัตโนมัติครับก็คืออันนี้เรา
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ
เราอันนี้กำจัดไปแล้วครับ
อ๋อ
พอถ้าเกิดเรามาเจอเราก็กำจัดเขาครับ
นี่คือวิธีการกำจัดด้วง
ใช่ คือเราเราที่ไม่ได้ใช้สารเคมีครับ แล้วก็จะมีคนงานอีกอีกอีกประมาณพันกว่าชีวิตนะครับ
ครับ
มาช่วยผสมเกสร
อ๋อ
ก็พันชีวิตก็อยู่ประมาณรังประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้ ประมาณ
นี่นี่คนหรืออะไรครับ
อันนี้คือคนงานประมาณพันกว่าชีวิตก็คือ
เอ่อ พันกว่าชีวิต
ใช่คืออันเนี้ยสวนสวนอันนี้คือผึ้งครับ
ทำไมตัวเล็กจังเลยครับ อ๋อ
ใช่เขามามาอยู่ในสวนเราเองเราก็ไม่รู้ตัวหรอกครับ
ครับ
เพราะว่าในสวนเราไม่ได้ใช้สารเคมีเขาก็มาอาศัยอยู่
อืม ครับ ครับ
ที่สวนเราแล้วก็ช่วยเราผสมเกสรมะพร้าวน้ำหอม
โหนี่คืออินทรีย์แล้วก็เป็นการใช้ระบบนิเวศในการจัดการจริงๆนะครับ
ใช่ครับ อันนี้คือในสวนเนี่ยไม่ได้ฉีดไม่ได้ใช้สารเคมีมามานานแล้วครับ
พี่เดี่ยวครับ ผมเห็นแล้วผมได้กลิ่นมันมานานแล้วครับผม ไอ้กลางกลางร่องเนี่ยครับ คืออะไรครับ
อันนี้เป็นขี้หมูครับ
ครับ
ขี้หมูเรามาใส่ต้นมะพร้าวก็คือเราจะใช้แทนปุ๋ยเคมีครับ อันนี้เป็นขี้หมูขี้หมูขุน
นี่คือเป็นเป็นปุ๋ยเดียวของเราเลยป่ะครับ
ใช่ครับก็อันนี้ก็เป็นขี้หมูขุนธาตุอาหารเขาจะสูงกว่ามูลสัตว์ทั่วไปครับ แล้วก็ธาตุอาหารจะสูง
อืม
แล้วก็ให้ต้นมะพร้าวเราต้นเราเขียวงาม
แล้วก็ให้ห่างจากต้นมะพร้าวประมาณเท่าไหร่ครับทำไมไม่ให้ที่โคนนะครับ
ก็ ถ้าถ้าใกล้โคนไปอ่ะ
ครับ
ใกล้โคนไปรากกินอาหารจะไม่ได้อยู่ใกล้เคใกล้โคนครับเขาจะอยู่ระหว่างกลางร่องเนี่ยครับ
ประมาณใบเนี่ยครับ
ใช่ครับก็คือระดับทรงพุ่มอะครับจะกำลังดี
อ๋อก็เลยก็เลยให้ไปกลางร่อง
ใช่เราก็ให้กลางร่องแล้วเวลารดน้ำเนี่ย
อืม
รัศมีของเรือรดน้ำจะมาพอดีตรงกลางร่องครับ
อ่าฮะ
ในร่องน้ำเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะมีเลน
ครับ
เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยการไหลของหน้าดินเนี่ยเขาจะไหลลงไปสะสมอยู่ที่ข้างล่างในน้ำ
อืม กระสารอาหารมันก็ไหลลงไปด้วย
ใช่ก็คือเป็นการหมักภายในตัวหนึ่งรอบปี
ครับ อ่าฮะ
ปีหนึ่งเราก็จะดูดขี้เลนขึ้นมา อันนี้ที่เป็นแผ่นๆเนี่ยครับเนี่ยเราเพิ่งดูดไปเนี่ยเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ นี่คือขี้เลนแล้ว
ใช่อันนี้คือขี้เลน อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยภายในตัว
อืม
พอเราดูดมาปุ๊บเนี่ยหญ้าที่อยู่บนร่องเนี่ยเขาก็จะทับถมไป
อ๋อ
หญ้าก็จะตายไปอัตโนมัติกลายเป็น
หญ้าก็กลายเป็นปุ๋ยไปด้วย
หญ้าก็กลายเป็นปุ๋ยไปในตัว
แล้วข้างๆนี่แหละครับ ทำไมถึงต้องทำให้มันเป็นอนุสรณ์สถานของกากใบใบมะพร้าว
ข้าง อ๋อ อ่ะอันนี้ก็อาจจะมีแบบว่าลูกลูกทางแห้งนะครับ
ครับ
การเราเวลาทำงานภายในสวนเนี่ยมันจะเดินลำบากเนี่ยเราก็
ครับ อือฮึ
เอาพวก พวกขยะอะไรเงี้ยลงไปในร่องหมายถึงว่าทางแห้งเนี่ยก็จะหมักกลายเป็นปุ๋ยถ้าสมมุติว่าวันข้างหน้าสี่สิบปีเราสอยไม่ถึงแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ร่องที่เราวางรากวางวางทางมะพร้าวเนี่ย
ครับ
จะกลายเป็นร่องดินแทนส่วนที่เรายืนเนี่ยจะกลายเป็นร่องน้ำแทนเราก็จะขุดร่องนี้
ไปโปะอีกร่องหนึ่ง
ไปโปะไปร่องหนึ่งแล้วเราก็ปลูกร่องนั้นแทน
ก็คือกลายเป็นดินใหม่เป็นสารอาหารใหม่ โอ้โห คุณผู้ชมครับ มันเจ๋งมากครับ ทุกอย่างมันวนอยู่ในสวนครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีเลย
อ่าครับ
ขอบคุณมากครับ ต่อไปเอ่อเราไปเก็บกันดีกว่า แล้วแล้วเวลาก่อนตัดนี่ได้ข่าวว่าเหมือนกับพอ พอมันมีเริ่มจันดอกเริ่มออกเนี่ยต้องให้เกลือ
อ่าไม่จำเป็นต้องให้จั่นดอกหมายถึงว่าในในช่วงหนึ่งปีหนึ่งปีนะครับในรอบปีเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะแบ่งเป็นสองรอบทุกหกเดือนเราจะให้เกลือทะเล
ครับ เกลือทะเล
ต้องเป็นเกลือเกลือสมุทรนะครับอยู่ในโซนที่เป็นมหาสมุทรครับเอาน้ำทะเลอะ
ครับ ครับ
มาทำเป็นเกลือ
ครับ
เพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้กับต้นมะพร้าว
ตอนที่เขาเริ่มโตแล้วเหรอครับ
อ่าถ้าเริ่มปลูกเนี่ยอยู่ระดับสามปีเนี่ยเราเริ่มให้ผลผลิตเอ๊ยเริ่มให้ให้เกลือโรยเกลือเขาเขาก็จะสะสมอาหารภายในต้นและส่งธาตุอาหารมาที่ลูกรสชาติ
ครับ อืม อืม โรโรยเยอะไหมครับ
ก็ประมาณสักครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโลต่อต้น
ใช่หว่านหว่านรอบทรงพุ่มแล้วก็รดน้ำเขา
อ๋อ อ๋อ รอบทรงพุ่มก็คือตรงนู้นเหรอครับ
อาใช่ครับก็เขาก็จะให้รสชาติที่หวานหอมแล้วก็ติดผลผลิตดก
อืม อืม
อ่าเป็นตัวธาตุอาหารที่ช่วยช่วยให้มะพร้าวเนี่ยมีรสชาติดีครับ
โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม นับจันทร์ที่วนซ้ายวนขวานี่ต้นนี้วนซ้าย นับมาจากจันทร์ที่เริ่มมีดอก
ใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม อันนี้กินได้
อ่าก็จะเป็นทลายนี้
ทลายที่เรากินได้
นี่ทลายนี้จะกินได้ครับเนี่ย
โอ้โห แล้วมันติดของ อืม เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว นี่
อากินเลยครับอันนี้คือสดที่สุดแล้วครับความหวานประมาณกี่บิ
มันหวานแบบ คือแบบผมไม่รู้จะโม้ยังไงได้แล้วครับ
เตรียมช้อนมายังครับ
ช้อนช้อน
ช้อน
ช้อนยังไม่มีเลยครับ
อาอันนี้ช้อนผมครับ
โอ้โห
อ่าอันนี้ช้อนครับอ่าเดี๋ยวผมมีอีกคันหนึ่งครับ
ชัวร์มากนะครับ นี่นะ
อ่าอันนี้ด้านอันนี้ด้านบางอันนี้ด้านหนานะครับ
มัน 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 มันลื่นปื้ด ลื่นปื้ดออกมาเลยฮะ สุดยิดครับ สุดยิด
หยิบอย่างงี้นะ
อืม
เนี่ยเนื้อมันจะมันจะหวานครับ
อืม อืม
มันจะเหนียวนุ่มหนึบ
อืม ใช่ครับ
ๆอืม
ไม่เถียงเลยครับ เนื้อหวานเหนียวนุ่มมากครับ จะไม่อยากจะพูดอะไรเลยครับ อยากจะกินต่อครับ มนุษย์เนี่ย ความพิเศษของเขาก็คือว่ามันมีหลักการที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ ต้องใช้คอมพิวเตอร์มาวัด นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเครื่องวัดความหวานนะครับ
อ
อ่าเดี๋ยวสัมืผัสด้วยสัมผัสด้วย
ม เดี๋ยวก่อนหลักการมันคือยังไงก่อนฮะ หลักการมันคือยังไงก่อน
อันนี้ก็คือวัดวัดวัดความหวานโดยเอ่อดิจิทัลนะครับก็คือมันจะละเอียดว่าว่าความหวานของน้ำมะพร้าวเนี่ยมีความหวานกี่บิตครับ
ก็จิ้มลงมาเลยครับ
แล้วก็แตะไปที่นี่นะครับ
ครับ เราใช้ตัวกลางเป็นการวัดนะครับแล้วผมไม่มั่วนะครับที่ผมว่าหวานหวานเนี่ย
เนี่ยครับ อันนี้ความหวานได้ แปดจุดสี่ บิกครับ
แปดจุดสี่ บิก
ถือว่าหวานแล้วครับ แปดจุดสี่
อืม
นะครับ
แล้วมากที่สุดของสวนนี้เท่าไหร่ครับ
ส่วนนี้ก็ที่วัดอยู่ก็ประมาณ แปดจุดห้า นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ที่แปดจุดสี่นี่ก็คือหวานมากนะครับ
อันนี้เนื้อมันบางครับแต่ถ้าเนื้อหนากว่านี้ความหวานมากกว่านี้ครับ
อืม อือ สรุปขั้นตอนการปลูกมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วอินทรีย์แบบ Easy Easy ให้มีรสชาติหวานหอม เริ่มต้นจากเลือกหาต้นพันธุ์บ้านแพ้วแท้ๆจากแหล่งที่เชื่อถือได้ดูจากทรงลูกที่กลมกำลังดีก้นเป็นจีบมีใบเลี้ยงอย่างน้อยตั้งแต่ สามถึงห้า ใบลำต้นอวบอิ่มแล้วนำต้นพันธุ์ลงปลูกในระบบท้องร่องซึ่งจะง่ายกับการดูแลและเก็บผลผลิตโดยเว้นระยะปลูกให้มีความห่างระหว่างต้น หกคูณหก เมตรหากใกล้กันเกินไปลูกจะไม่ดกโดยขุดหลุมปลูกให้กว้างและลึกกว่าต้นพันธุ์สักเล็กน้อย เคล็ดลับสำคัญก็คือก้นหลุมควรใส่ปุ๋ยคอกที่มีการหมักอย่างน้อยหนึ่งปีไม่หลงเหลือแก๊สที่จะทำให้ต้นพันธุ์ตายหรือไม่โตและควรปลูกหันลำต้นไปในทิศทางเดียวกันทั้งแถวเพื่อให้สะดวกกับการเก็บเกี่ยวผลผลิต เคล็ดลับการดูแลให้รดน้ำ สองถึงสาม วันครั้งให้แมลงหรือผึ้งช่วยผสมเกสรทำกับดักด้วงมะพร้าวด้วยสารชีวพันธุ์ป้องกันการทำลายยอดและลำต้น เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ปุ๋ยคอกจากขี้หมูขุนที่ปราศจากโซดาไฟจากแหล่งที่เชื่อถือได้บริเวณกลางร่องตามแนวทรงพุ่มอย่างน้อย สามถึงสี่ ครั้งต่อปี ดูดขี้เลนจากในร่องปีละครั้ง และสิ่งจำเป็นอีกอย่างก็คือใส่เกลือทะเลครึ่งกิโลกรัมต่อต้นปีละสองครั้งเพื่อเพิ่มความหอมหวานให้กับน้ำและเนื้อมะพร้าวหลังจากติดดอกราวหกเดือนก็จะสามารถตัดจำหน่ายเพื่อรับประทานได้ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถปลูกมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์บ้านแพ้วในระบบอินทรีย์แบบ Easy Easy ได้แล้ว ที่บอกว่าแปรรูปเป็นหลายอย่างเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวบรรจุขวด
ใช่ น้ำมะพร้าวสดบรรจุขวดครับแล้วก็น้ำมะพร้าวน้ำหอม
ครับแบบ
น้ำเนื้อบรรจุแก้ว
น้ำเนื้อบรรจุแก้ว
ครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นวุ้นมะพร้าวน้ำหอม
อ่าอันนี้เป็นเนื้อมะพร้าวอบแห้ง
อันนี้เป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอม freeze dry ครับ
ฟรีสไตล์
กลิ่นและรสชาติ อ่า ธาตุอาหารยังคงเหมือนเดิมครับ ครับผม แล้วก็
ต่อไปอันนี้ที่เด็ดสุด
อ่า อันนี้คือที่เด็ดสุดก็คือจะเป็นผงน้ำมะพร้าวน้ำหอม คือเวลาจะทานก็คือเอาน้ำสะอาดมาแล้วก็ฉีกซอง แล้วก็คนๆ แล้วก็ดื่มกลับมาเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมเหมือนที่อยู่ในขวดครับ
ทำยังไง <laughs> ขอชิมกันเลยครับชิมได้ไหมฮะ
ชิมเลยครับ
เหมือนน้ำมะพร้าวเลยครับ เหมือนมากครับต่อหนึ่งไร่เนี่ยผลผลิตมันเป็นยังไงครับคือเมื่อถึงรอบ
ก็ในหนึ่งไร่เนี่ยเราสามารถปลูกได้ สี่สิบห้า ต้นนะครับ
สี่สิบห้าต้น
ในในพื้นที่หนึ่งไร่ได้ สี่สิบห้า
อืม
ต้น แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
อืม
หนึ่ง ต้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทลายในหนึ่งรอบปีเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ทลาย
อืมต่อต้น
ทลายต่อหนึ่งต้น
ครับ
<coughs> ต่อหนึ่งปี
ครับ
ก็จะให้ผลผลิตเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณต้นหนึ่งเนี่ยสิบลูก
สิบลูกต่อ
ต่อหนึ่งต้น
ต่อหนึ่งทลาย
ต่อหนึ่งทลาย
ต่อหนึ่งทลายมีสิบสามถึงสิบห้าต้น
อ่าก็อยู่แล้วเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกต่อหนึ่งต้นต่อหนึ่งปี
ต่อหนึ่งปี
อ่า ถ้าเราขายลูกละ สิบ บาท
อ่า
เราก็จะได้ต้น
แสนเอ้ยพัน
ต้น ต้นละ พันห้าร้อย
ต้นละพันห้าคูณสี่สิบห้าต้นต่อหนึ่งไร่
ต่อ ครับผม ต่อหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งปี หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเป็นการประมาณแบบต่ำที่สุด
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งไร่ต่อหนึ่งปี
ต่อหนึ่งไร่ ต่อหนึ่งปี
มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วแล้วพอปลูกได้แล้วครับจะไปขายใครครับ
ก็ไปขายก็กลุ่มลูกค้าของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยก็คือเป็นคนที่รักสุขภาพเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือตอนนี้เราก็เน้นเรื่องขายผลผลิตเอง ตอนแรกเราก็เพราะว่าส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ยเขาเน้นแต่เน้นแต่การผลิต แต่ไม่ได้เน้นเรื่องการขายเรื่องการตลาด
อืม อืม
แต่สำหรับที่สวนเรานะครับ เราก็จะเอาผลผลิตเนี่ยไปจำหน่ายเองสู่ผู้บริโภค ก็เลยให้เห็นได้เห็นถึงความต้องการของผู้บริโภค เราก็เลยกลับมาแปรรูปสินค้าเป็นสินค้าที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ
อืม
ก็เลยทีนี้พอไปปุ๊บเนี่ยคนก็เริ่มรู้จักเราทำให้สวนเราเนี่ยขายผลผลิตได้เพิ่มมากขึ้น ทีนี้พอเราไปขายเนี่ยผลผลิตในสวนเราเริ่มไม่พอแล้ว
อืม
ทีนี้เราก็รวมกลุ่มของเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องของเรา
อ่าฮะ
ให้มีวงกระจายเพิ่มมากขึ้น ทำให้เราเนี่ยเป็นที่รวบรวมซื้อผลผลิตของกลุ่มญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆเราจำหน่ายผลผลิตไปในตัวทำให้มะพร้าวน้ำหอมของในกลุ่มของเราหรือว่าในแบรนด์ของเราเนี่ยมีลูกค้าเนี่ยซื้อเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือเป็นการตลาดตั้งแต่แรกๆโดยที่เริ่มจากที่ตัวเราเอง
แล้วถ้าผมอยากรบกวนคุณพี่เดี่ยวให้แนะนำเกษตรกรรุ่นใหม่
ถ้าอาชีพการเกษตรเนี่ยเราไม่ไม่ฆ่าอาชีพตัวเองนะครับ ตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ลูกค้าเนี่ยหันเข้ามาแล้วเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ว่าไปขายดีแล้วไปลดคุณภาพ
เอออย่าไปโกงเขา
ทีนี้อ่าอันนั้นไปโกงเขาอันนั้นคือเป็นการฆ่าอาชีพของเกษตรกรตัวเองครับ
อืมเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณพี่เดี่ยวมากๆนะครับขอบคุณสำหรับความรู้มากมายแล้วมันก็ไม่ได้ยากเลย
ครับผมครับ ครับ
คือการการทำมะพร้าวไม่ได้ยากเลยทุกอย่างของคุณเดี่ยวนี่ไม่ใช่สารเคมีแล้ว
ครับ
ทุกอย่างมันวนเวียนอยู่ในสวนแล้วก็ขายผลผลิตได้อย่างมากมาย
ครับ
อย่าลืมนะครับตามที่คุณเดี่ยวบอกเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมแบบไหนอย่าฆ่าอาชีพตัวเองครับแล้วคุณก็จะมีผลผลิตแล้วก็มีลูกค้าที่ดีตลอดไปครับผมวันนี้รายการเกษตรอีซี่จบลงแล้วนะครับติดตามรายการเกษตรอีซี่ได้ใหม่เราติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ ThaiPBS นะครับข่าวสารเพิ่มเติมช่องทางตามนี้เลยครับสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่นะครับกับรายการเกษตรอีซี่ไม่ต้องอินดี้คุณก็ทำได้จะมีอะไรมาให้ดูนั้นติดตามกันครับผมเป้อารักษ์และคุณเดี่ยวมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อะไรที่มันยากเกินไป
ว่าแล้วก็
เราจะทำมันไปทำไม
ขอซื้อกลับแล้วกันนะครับ
ทำแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องอินดี้
เอ่อ ผมขอ
กินก่อนดีกว่าครับ
กินก่อนดีกว่านะ
กินกันก่อนดีกว่าครับ
เกษตรอีซี่ Easy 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 โอ้ easy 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 ทำทั้งทีก็ทำให้ดีแต่ไม่ต้องอินดี้ เกษตรอีซี่